สวัสดีวันหยุดจ้าเพื่อนๆ ทักทายกันวันที่ฝนตกนะคะ วันนี้ก็ ฝนตกเหมือนเดิมนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตอนนี้ก็ ยังไม่หยุดนะคะ ยังปล่อยๆอยู่ ปล่อยๆเม็ดเล็กๆ เหมาะสำหรับวันหยุดมากเลย เหมาะสำหรับ คนที่มีวันหยุดแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะวันนี้ น้องวิน สวัสดีค่ะน้องวิน วันนี้ฝนตกบรรยากาศดีจ้าวันนี้ ใสใสสวัสดีจ้าใสใส สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะจ้า มานั่งไลฟ์สดตอนเช้า มะนาวเปรี้ยวก็ <laughs> มะนาวหวานก็ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> ว่างตอนไหนก็จะไลฟ์ตอนนั้นเด้อเพื่อนๆ อย่าว่ากันเด้อ ฝนตกบ่ใสๆฝนตกบ่จ้า สวัสดีจ้าคุณมานะบอกว่าไม่ต้องเรียกคุณไงใสๆเราเป็นเพื่อนกันนะ กิตนาสวัสดีจ้าคุณกิตนา รอดูรอดูคลิปแม่น้ำไอ้อะไรนะ ที่ไหนนะที่คุณกิตนาว่าจะมาถ่ายนั่นน่ะรออยู่นะ พี่มาดามบุษดีสวัสดีจ้า สวัสดีพี่สมิลา <laughs> ไปดูคลิปคลิปคลิปช็อตให้พี่สมิลาอยู่นะ พี่สมิลาเขาก็มี ลงคลิปช็อต รัวๆเลยนะช่วงนี้ ปัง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 พี่สมิลา นาวก็ไม่มีคลิปช็อตลงเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แว้นไม่ค่อยได้นั่งรถ ไปไหนเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยได้นั่งรถเที่ยวเลยช่วงนี้เลยไม่มีไม่มีคลิปลง ไม่ตกค่ะอ๋อ นี่ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะใสๆตั้งแต่เมื่อวานซืนนู่นน่ะ แต่ ตกแรงสุดเมื่อวานเมื่อวานช่วงเย็นๆน่ะตกแรงมาก กับช่วงบ่าย ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดอยู่ทั้งวัน พี่มาดามก็สวัสดีพี่สมิลาขาขาขา ไปอะไรนะไปนอนได้แล้วเหรออ้าวพี่สมิลายังไม่นอนเหรอ พี่สมิลาไปอยู่ไหนอะไม่ยอมหลับยอมนอน ขึ้นบ้านน้องแก้วเหรอ เมื่อคืนไม่เห็นนะเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนจะหลับไวมากเมื่อคืน ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยเมื่อคืน คุณใสจากพี่สมิลา ใสๆก็บอกว่าสวัสดีพี่มาดามจ้า พี่สมิลาก็สวัสดีคุณกิตนา คุณกิตนาเขาจะมาแวบๆอย่างนี้แหละพี่สมิลาเขา เขาจะมาคอมเมนต์แค่คำเดียวแล้วเขาก็หนีไป ทักทายก็ทักทายจริงๆเลยคุณกิตนา มาแวบแวบแวบเดียวเอง คุณกิตนาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเหมือนคุณกิตนานะ เพื่อนๆก็จะไปหาคุณกิตนาแวบเดียวแล้วเขาก็ไป พี่กิตนาต้องอยู่ก่อนห้านาทีสิบนาที ไม่ใช่แวบมาแล้วก็หายไป น้องวินขอบคุณนะคะน้องวิน วันหยุดไปเที่ยวกันจากน้องยง สวัสดีคุณสมีลาจากน้องวิน แล้วก็จะเรียกแบบ ชื่อช่องเนาะ พิมพ์ว่าช่องพี่วินเราก็จะเรียกว่าพี่วินเนาะพิมพ์เอตั้งชื่อมาว่าน้องวินเราก็จะเรียกว่าน้องวินเนาะ สวัสดีค่ะคุณสายใส จากน้องวิน ตอนนี้เราเสียงดังมากน้องก็เลยเริ่มเริ่มตื่น น้องเริ่มจะตื่นนอนและเราเสียงดังกัน น้องวินวันหยุดไปเที่ยวไหนดีวันนี้น้องน้องยงวันนี้วันหยุดไปเที่ยวไหน วันหยุดไปเที่ยวไหนก็น้องวิน แล้วก็เรียกตามชื่อช่องนะคะ พี่ไม่นะ อะไรนะพี่ไม่นะครับพี่มาอยู่อย่างต่ำยี่สิบนาทีนะครับส่วนใหญ่จะสามสิบนาทีขึ้นไปนะครับ <laughs> จ้าพี่สมิลา พูดถึงคุณกิตนาคุณกิตนาแกจะแวบแวบอย่างนี้เลยเห็นแกไปหลายๆช่องแหละแกก็จะไปเม้นเดียว คอมเมนต์คำเดียวแล้วแกก็หายไป เราถามไปแกก็ไม่ตอบไม่รู้ว่าแกอยู่หรือว่าแกไม่อยู่นะ เนี่ยเราคุยกับแกอย่างเงี้ยถ้าแกอยู่แกก็ต้องเม้นตอบแล้วใช่ไหมแสดงว่าแกไม่อยู่ <laughs> แกมาแวบ พิมพ์คำเดียวแล้วแกก็ จากเราไปเลยอะ จะว่าเน็ตไม่ดีก็ไม่ใช่ พี่มาดามบุตรก็หัวเราะหัวเราะ น้องวินก็หัวเราะ หัวเราะพากันขำใหญ่เลยนะพากันขำใหญ่เลย นะคะ อยู่อย่างน้อยสักสิบนาที สิบนาทีก็มีแฮงเนาะใสๆ หยอกเล่นหยอกเล่นเด้อทุกคน พูดคุยทักทายกันจ้า เนี่ยเนี่ย น้องก็เริ่มจะตื่นแล้วน้องก็เริ่มจะตื่นแล้ว ใสๆจากวันหยุด วันหยุดไปเที่ยวกัน วันหยุดไปเที่ยวกันก็มาชวนไปเที่ยวแล้วนะคะวันนี้ไปเที่ยวไหนเนาะวันหยุด พี่สมิลาก็บอกว่าเราต้องคิด ในแง่ดีว่าเขาทำงานแล้วจอดไว้นะคะ <laughs> ใช่เหรอพี่สมิลา คิดดีเหรอคิดบวกใช่ไหมโอเค แต่ว่าที่เห็นเห็นนะแกจะไม่ใช่ว่าอะไรหรอกมาพูดกันเล่นๆขำๆเนาะ แกจะมาแบบนี้ทุกวันนะแต่แกจะมาทุกไลฟ์ แกก็จะมาพิมพ์แค่คำเดียวไม่ว่าจะเป็น กลางคืนกลางวันเช้าสายบ่ายเย็นน่ะ <laughs> กลางคืนช่วงดึกๆแกก็จะมาเม้นแค่คำเดียวนะ คิดบวกคิดบวกพูดกันขำๆสวัสดีเจ๊หง ขายของเป็นยังไงบ้างเนาะเจ๊หงฝนตกไหมวันนี้ วันหยุดไปเที่ยวไหนครับ พี่สมิลาถาม <laughs> อันนี้ถามหรือว่าทักทาย บรรยากาศก็จะเป็นครึ้มครึ้มขมุกขมัว เน็ตก็ จะไม่ค่อยดีเด้อทุกคน เด็ดเน็ตของมะนาวก็ไม่ค่อยจะดีหรอกเพราะว่าอากาศแบบนี้ก็เน็ตก็จะ เน็ตจะรวน ใสๆก็บอกว่าน้องวินสวัสดีค่ะ น้องวินก็สวัสดีเจ๊หง พี่มาดามบุตรก็บอกว่าน้องมะนาวต้องคิดในแง่ดี <laughs> ขำๆขำๆไม่ไม่เป็นไรหรอกก็พูดกัน หยอกๆแกเฉยๆพี่มาดาม ขอแกงส้มหน่อยค่ะ แกงส้มอะไร <laughs> แกงส้มอะไรพี่มาดาม จันเจ้าวิบวี่บอกว่าพี่มะนาวพี่มาดามค่ะ เลิฟแปดจ้า ขอบคุณน้องวิบวี่ สายดัน สุรชัยซื่อตรง บอกก็สวัสดีน้องวิวีสวัสดีนะคะคุณสายดัน พี่สมิลาก็บอกว่าสายด้าน พี่มาดามก็บอกว่า แกงส้มหมูใส่ผักบุ้ง แกงส้มหมูใส่ผักบุ้ง อ๋อพี่มาดามทำเองเหรอ คุณสายดันก็ทักทายน้องนาวิน วิบวีก็ ลูกแมว ลูกแมวจ้าลูกแมว ปกติจะไม่ชอบเลี้ยงแมวนะเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ชอบเพราะว่าไม่ชอบขนแมว จะเป็นคนที่ไม่ชอบขนแมวมากๆเลยนะ แต่นี่เขาเป็นแมวเร่ร่อนมาไงแมวไม่รู้มาจากไหนแมวจร แมวจร เขาจะมา เขามาคลอดลูกไว้ ในบ้านใช่ไหมเขามาคลอดลูกในบ้านแล้วเขาก็ ไม่ไปไหนเลย แล้วก็ต่อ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 มาเนี่ยจนสี่ห้าตัวแล้วตอนนี้ ไปไหนล่ะไปไหนไปนอนไป ไปนอนเร็ว ไปไหนไปไหน ไปนอนไปนอนเร็วนอนที่ไป นอนที่ไป นอนที่ไป สวัสดีจ้าป้าควร ป้าควรป้าควรสวัสดีจ้า มาดูน้องเหมียวคนดื้อ น้องเหมียวตัวแสบตัวป่วนนะนี่ตัวป่วน ตัวป่วน <laughs> ตัวป่วนตัวป่วน มานี่มา ไปเล่นนู่นไป ไปนอนไปนอนไป ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณสายดัน โอ้ยเดี๋ยวจะมาทำโทรศัพท์ล้มแล้วเนี่ยเธอเดินไปเดินมา ไปนอนที่ไป เออตกลงจะให้เพื่อนๆพี่ๆเขาดูอะไรเนี่ย เธอออกมาทำไมเนี่ยไปนอนไปเร็วๆ แล้วเดินก็ไม่ค่อย จะแข็งแรงไปไปนอน นอนที่นอนที่เร็ว นี่เดี๋ยวมาทำโทรศัพท์ล้ม โอ้กำลังดื้อกำลังซนเลยเนี่ย ไปนอนนอนนอน <laughs> นิคมสวัสดีเพื่อน วันนี้มาได้เนาะ มีค่าเครื่องบินมาแล้วเหรอ ว่าจะโอนไปให้ยี่สิบค่าเครื่องบินอยู่ คิดว่าจะมาบ้านเพื่อนไม่ถูกแล้วนิคม วันนี้ทำงานไหมล่ะนิคม วันนี้ทำงานไหมเนาะ วันหยุดเธอ มีวันหยุดกับเขาด้วยเหรอนิคม คิดว่าจะมาบ้านเพื่อนไม่ถูกแล้ว <laughs> ไม่เห็นแต่บ้านอื่นๆนะ บ้านเพื่อนบ้านฝูงนี่มาไม่ถูกนะ ว่าจะโอนค่าเครื่องบินไปให้อยู่ พี่สมิลาก็ทักทายนิคม น้องวินก็สวัสดีคุณนิคม พี่สมิลาก็ทักทายป้าควร เฟื่องฟ้าสีชมพูก็ ก็ทักทายน้องวินทูจ้า ป้าควรก็สวัสดีพี่สมิลาพาฝัน <laughs> เฟื่องฟ้าก็บอกว่าใส่เป็นชุดเลยนะหล่อน <laughs> ก็เธอพูดแบบว่าแหมเห็นเธอขึ้นอยู่นะ เห็นเธอขึ้นอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ไป เออ แล้วทำไมไม่มา เห็นขึ้นอยู่ทำไมไม่มา หรือว่าไม่มี ไม่มีค่ารถ ไม่มีค่าเครื่องบิน <laughs> ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ กำลัง ไอ้ให้พรเพื่อนอยู่ โอ้ย ส่องดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวไปหาอะไร ที่มันน่าดูให้ดูก่อน แป๊บหนึ่งเด้อพี่ท้า สวัสดีจ้า น้องแมวเดินหนี ขนาดน้องแมวยังเดินหนีเลย โอ้ยชีวิต ไม่ได้ที่ ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนหาอะไรให้ดูก่อนไม่มีอะไรให้ดูเลย น้องเหมียวก็เดินหนี มาทางนี้ทุกคนมาทางนี้ มีอะไรให้ดูแล้วมา